เดี๋ยวออกมาแล้ว
อ๋อ ถึงจะ แป๊บน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ไม่แล้วอ่ะ
ทำไมแป๊บได้อย่างเงี้ย สองสอง ลึก
อาจจะแก้ไขมันมันลำบากมากเลย
เจ็บปะ พี่เน่งบอกว่าอะไรอ่ะแป๊บ
เดี๋ยวเข้าไปใน living room แล้วหันหน้าเข้าทีวี หึ เมื่อแล้ว เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น พี่กี เร็วนะพี่
พี่กี เขาเรียกแล้ว พี่นัทรอเขาเรียกแล้ว เจ็บจมูกอ่ะ เขาเรียกแล้ว พี่กีเจ็บจมูกอ่ะทำไงดีอ่ะ เจ็บจมูกอ่ะคนเป็นไซนัสเจ็บจมูกวะ เนี่ยมันเจ็บตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย
เอาเอาเป็นไงเนี่ย
แบบพอมันทำอย่างเงี้ย
มีน้ำมูกปะ
ก็เริ่มเจ็บอ่ะ
มีน้ำมูกปะ
ก็มีนิดหน่อย
กินไคลเนสเสร็จมีปะ
ฮะ
น้ำมีไคลเนสเหลือปะ
เฮ้ยมันไม่ใช่หรอมั้งจะแบบว่าเย็นหรือเปล่า
ไอเนี่ยคือ คือ
ไคลเนสอะ
ที่ตอนเวิร์กช็อปพี่ทีให้กิน
ลดน้ำมูกอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะ
เดี๋ยวพี่เอาให้แป๊บนึง
มันมีแต่ไอเนี่ยที่หมอเขาให้มามันชื่อคาวิ
โควิดมันยายา
ยาฆ่าเชื้อ แต่ลดน้ำมูกคงไม่ได้ให้หรอก
ค่อยมาทาครีมแล้วกัน ดีกว่า
ไม่ใช่เรียกหรอก พี่กี
อืม
เออแล้ว
อะไร
ตะกี้ไม่ได้เจ็บจมูกอ่ะ
คือพี่บอเป็นไรไม่รู้อ่ะ ก็ร้องออกมา เฮ้ยโอ้โห คนมันเจ็บจมูก
มันหลอกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเจ็บขา
ไม่ไหวเว้ย
หัวเราะอะไร ไม่ได้หัวเราะอะไร
ไม่ไม่ไม่ เราเริ่มเอาบ้างแล้วครับ เรามันเริ่มเอาแล้วนะ
อ๋อ
ไปห้องไหนอ่ะ
ลิฟวิ่ง เสร็จยังพี่
ฮะ
เสร็จยัง
แล้ว
ธรรมดา คิดฉันคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอหมดใจ ฉันห่วงฉันห่วงและฉันห่วงเธอ มากมาย ฉันเปลี่ยนตัวเองเท่าไรเธอก็ไม่เคย โอ้ย ฉันเปลี่ยนตัวเองเท่าไร เพียงเรื่องเดียว โอ้
เจ็บจมูก เจ็บจมูกอ่ะ
อะไรวะ รอไม่กี่ รอตั้งนานไม่ได้ทำอะไร
เจ็บจริงๆพี่เจ็บจมูกเนี่ยมันทำไงอ่ะ
รอตั้งนาน
ทำมาทำอย่างเงี้ย
เป็นไรอะ
มันเจ็บข้างเนี้ย
เจ็บอ่ะไวเลสทิ่มอ่ะ
เออมันทำอย่างเงี้ย เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เจ็บเลยอ่ะ ไม่เจ็บแบบนี้
ไม่ แล้วหรือว่ามันแบบมันเย็นเนาะ นิดหน่อย
ไม่สะดุ้งเลยอ่ะอุตส่าห์ร้องนานร้องโคตรนานร้องแต่คำออกมา เจ็บอ่ะโอ้ยพี่ขอบคุณมากค่ะพี่ โห ไม่คุ้มเลยเจ็บนั่นแหละ ปวดคออยู่ โอ๊ย
อุ๊ย
ไป living room ไปหลอก
โอ๊ย เว้ย
อะไรอะ
เนี่ย
ไม่เด็ดเหรอ
ดูดิ
หู
ร้อนเลยเนี่ย
แล้วแบบอุตส่าห์ร้องไง เป็นนัททิว
ติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงในเมื่อหาว่าน้อยอยู่อะ
ไม่กี่ไม่ตกใจเลยวะ
ตลกอ่ะรู้เว้ย
คนแล้ว
ยื่นขามาก่อนด้วย
เบียร์ก็เออก็ได้
ก็ถูกอ่ะตอนแรกก็ไม่รู้
เกม
เบียร์มันจะแบบ มันอยากได้อะไรจากนั้นหลายอย่างมากแต่ก็ไม่เคยให้
นะให้นะ
ติดแล้วติด
แค่นี้ก็ตกใจแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่นี้ก็ตกใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คุ้มเลยอุตส่าห์ร้อง
หัวยังฟีบอยู่เลย
มันปวดจี๊ดเหรอ
เจ็บจริงเหรอ
แล้วเดี๋ยวรู้กัน
จริงดิ
มีชี้ด้วย
อันนี้เจ็บจริง
ทำไมผู้หญิงเป็นเกงนอนเงี้ย ผู้ชายเป็นเกงยีน
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย
อยู่ดีก็เจ็บเฉยเลย
รวมตัวทำไมเนี่ยพี่รวมตัวทำไม
เห็นนะวาดรูปยังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังเลยไม่มีเวลาเลยเนี่ยเดี๋ยววาดเดี๋ยวจบนี่เราวาด
มารวมตัวนี่คือจะเล่านิทานให้ฟังนะ
พี่มาเล่าเรื่อง เรื่องผี มา
ไม่
เดี๋ยวเจ็ดก็ล่ะเดี๋ยวเจ็ด
เฮ้ยแป๊บเดียวเจ็ดดิแป๊บ
ครบแล้ว อุ้ย
ต้องโดนพูดถึงเรื่องหัวเข่า
ไม่ไม่ไม่
จริงเหรอ
ปวด
แป๊บรู้ไหมวันพรุ่งนี้วันอะไร วันอะไร
เชงเมง
ไม่ อาจารย์สวยเนอะ
ล้อเล่น
แป๊บรู้ไหมพรุ่งนี้วันอะไร
วันแจกโจทย์
จะไม่มีจะไม่มีอะไรเลยจะไม่มีอะไรแบบว่า
เหมือนมันเคลื่อนเหรอรู้สึกเหมือนเคลื่อนเลยอ่ะ
พรุ่งนี้วันจันทร์
ไม่ใช่ ไม่ได้ท
พรุ่งนี้เหรอ
ำมันเจ็บอ่ะเราทำอย่างนี้
ทำไมมันจึงไม่มี
สิวจะขึ้นเหรอ
เออ
เจ็บตรงกระดูกอ่ะไม่เจ็บแถวเนี้ยไม่ใช่กระดูกไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาเค้กที่เหลือมา
หืม
เอาเค้กที่เหลือ
วิ่งขาไง เจ็บตรงนี้ซ่า
ท่านนะทำเป็นเก๊ก ท่านนะเราสอนให้
ปกติเวลาสิวขึ้นก็ไม่เจ็บ
ท่านนะทำเป็นเก๊กลืมพูด
อ๋อเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดู
น้ำมูกอะ
หน่อย
ไวเลสใครอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่กี
ติดก่อน ติดก่อนอะไรก่อน
พอก่อน พี่เนี่ยเรียกว่าท่าผีเด็ก
อืม
ฟังผมสวยจัง
แหมอย่าเชมนี่
เหมือนชิดตุเลย
เคย
แล้ว
เบา
เบา
พี่เบา พี่เบา
เบา
ตลกอ่ะ
ต้องทำค้าง
มันมีหลายเวอร์ชันแล้วมีเวอร์ชันโบแล้วก็มีเวอร์ชันโบ
พี่เบา
โบ โบ
เห็นพระจันทร์มีอาการออกเลย
นั่งบ้างอะไรบ้างร้อน
เราคือนี้กันสวยจริงเลยนะ
เบล
คืนนี้เป็นสวยจริง
พี่เบล พี่เบล
ทำไมมันต้องมาจบในที่ที่มันเกิด
มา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 
ที่ที่มัน
ไอเน้นแฟน
ในที่ที่มันเคยงอกงาม
พี่
พูดถึงว่าสิวอะทำไมต้อง ช่วยมันเคยงอกงาม สิวอะนี่นะ
ไม่งอดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มามามา
เออเหนื่อย
แล้วคุณ